สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเมื่อนี้นะ เป็นวันที่ เปย์ผู้ชายอีกแล้วนะคะเมื่อนี้เป็นวันที่เตรียมตัวเปิดกระเป๋านะคะจะพาลูกชายไปช้อปปิ้งนั่นเองนะคะ รอคุณลูกชายอยู่นะคะนางแต่งตัวอยู่นะคะ ดิฉันเป็นคนอย่างนี้นะชอบเปย์ผู้ชายนะคะพาพาลูกชายไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้อพวกอ่ารองเท้าแล้วก็พวกอ่า summer summer คลาสก็คือพวกอ่ากางเกงอะไรของเขานั่นแหละตามภาษาวัยรุ่นเขาไม่ได้พาลูกชายออกไปช้อปปิ้งนานแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะพานางไปนะคะ มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะก่อน
มานี่
อ่ะร้อนจะตายแล้วก็คลุมหัวทำไมคะลูก วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
是是。
ไปซื้อเสื้อผ้า
อืม
โอเค มาถึงแล้วนะคะ เราจะมาเข้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็น กันนะคะ คนน้อยนะคะ เพิ่งจะเปิดนะ เราเป็นคนแรก เราเป็นลูกค้ารายแรกนะคะ ไม่ใช่ แล้วนายเดินดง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 ไปเลยนะคะ นายอยากได้เสื้อผ้ามาก เอาอันนี้ลูกเอาเอาตะกร้าด้วย เออขี้เกียจหิ้วไงแม่ปวดหลังแม่หิ้วไม่ได้ ไปดูอะไรก่อน ดูรองเท้าก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะดูกางเกง
อืม
ไปดูอะไรคะ เออเดินไปเรื่อยๆก็เดินไปเรื่อยๆไงเหมือนซื้อปลาซื้อเห็ดซื้ออะไรอย่างเงี้ย นายกำลังเลือกนะคะ ดิฉันก็มีหน้าที่เดินตามหลังนะคะ มีหน้าที่รอจ่ายตังค์อย่างเดียว เพราะว่าดิฉันก็ไม่มีสิทธิ์ซื้ออะไรเลยนะคะ ถึงว่ามันจะเป็นเงินดิฉัน ดิฉันก็ซื้อไม่ได้นะคะ รอไปซื้อที่เมืองไทย ตอนนี้นะครับ นายกำลังเดินดูรองเท้าอยู่นะครับ บอกนายไปแล้วนะครับ ซื้อแพงกูไปซื้อให้นะครับ <laughs> ไม่ใช่เอาอะไรก็ได้ เธอต้องเลือกคู่ที่เธอชอบที่สุดสิ เนี่ยรองเท้าแบบทั้งแผงนี่นายบอกนายไม่ชอบอะไรเลย นายขอดูหน่อย โอ้ไม่สวยเลย ดูธรรมดาธรรมดา โอ้ยฮีแม่มึง
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า
ฮะ ดูราคาก่อน นี่มันเจ็ดร้อยเก้าเก้าไงลูก ราคาเนี้ยอ่ะตัวนี้ใช่ไหม
อืม
เจ็ดร้อยเก้าเก้า ดูตรงไหนพันสอง
ต้องเป็น medlem ถ้าไม่เป็น medlem ก็
เกมเมดแล้ว เราเป็นเมดแล้วไหมอ่ะ
มาลง
ซื้อบ่อยอยู่นะมึง น่าจะเป็นเมดแล้วอยู่แหละ
ไอ้กล้อง
เออ โอ้ตาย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  ลองใส่สองข้างดูค่ะ ไม่จริงๆมันก็มีที่ให้นั่งรองนะ แล้วมันยืนรองเพื่อ อันนี้ของ Adidas นะคะ Adidas คู่ละพันพันสอง พันสองร้อยโครน เออมันสวยเลยนะลองเดินไปไกลๆให้แม่ดูเลย เออสวยสวยมันเข้ากับกางเกงหนูเลยอ่ะ นะ เอาคู่นี้ไหม
เอา
มันไซส์เธอไหมเนี่ย
สี่สิบสองฮะ
ใช่ไซส์เธอไหม
อืม
นี่มันตีนคนหรือเรือใบวะสี่สิบสองเนี่ย <laughs> คือแบบว่า สรุปว่านายก็เอาคู่นี้นะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าถ้าเป็นสมาชิกนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ใช่สมาชิกพันสองร้อยเก้าสิบเก้านะคะดิฉันก็จะสมัครสมาชิกแล้วก็ซื้อเลยนะคะลดได้ห้าร้อยโครนนะคะ มีตังจ่ายไหม
ไม่มี
<laughs> แล้วใครจะจ่ายให้
ไม่กันใจ
<laughs> แม่จ่ายให้ มัน
Trenger du en pose?
เอ่อ ja.
Er du medlem?
เอ่อ nei, men kan jeg søke?
Ja, telefonnummeret.
Fire en en trettifire null ni ni.
คุณเข้าใจที่ลูกชายฉันพูดไหม เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรคะ ขอส้มตำไม่ใส่ปลาร้า
Ett tusen åtte hundre og åtte, da.
ฮะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะคะคุณแม่มีหน้าที่ยืนแล้วก็รอกดตังค์ให้ลูกชายอย่างเดียว <laughs> ฉันเมื่อกี้ฉันหมดไปเท่าไหร่คะ เมื่อกี้คุยกับแม่ก่อนค่ะ
พันแปดร้อย
หนึ่งพันแปดร้อยโครนนะคะคุณเมื่อกี้ให้นายคนเดียวนะคะ คือให้นายคนเดียวหนึ่งพันแปดร้อยโครนถ้าตีเป็นเงินไทยก็เจ็ดเจ็ดพันนะ เจ็ดพันบาทประมาณนี้นะคะ ก็น่ะลูกชาย กลับบ้านก่อนนะคะหมดตัวแล้วไม่พาไปไหนแล้วนะคะคุณพอใจกับการช้อปปิ้งครั้งนี้ไหมคะ
พอใจมาก
พอใจมาก มึงคนเดียวเลยนะเนี่ย รถเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะคะเราก็จะกลับบ้านเพราะเราหมดตัวแล้วนะคะ